ทอเนี่ยมีข่าวว่าคุณ matt demon กักตัวอยู่ที่ออสเตรเลียเรียบร้อยแล้ว เดินทางไปด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะครับ แกก็จะไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Thor Love and Thunder ครับ matt demon เนี่ยเคยโผล่มาเป็นแขกรับเชิญใน Thor Ragnarok ทีหนึ่งแล้ว ในฐานะของนักแสดงละครเล่ที่มาเล่นละครให้โอดีนดู ซึ่งไม่ใช่โอดีนจริงด้วยนะครับ เป็นไอโอดีนปลอม ซึ่งในนั้นเป็นไอ loki ปลอมตัวอยู่ ไม่มีใครรู้ครับว่าการบินไปออสเตรเลียเพื่อเข้าฉากใน Thor Ragnarok คราวนี้ของ matt demon เนี่ย เอาจริงยังหรือว่าเหมือนเดิม คือถ้าเป็นเหมือนเดิมแกก็ไปได้อยู่ดีนะครับ ตอนนี้มันไม่มีอะไรให้ทำเนาะที่อเมริกา ก็ก็รอดูครับจะว่าจะ develop ตัวละครตัวนี้ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรเลยนะ มันก็เป็นตัวแบบเป็นเล่นตลกกันอะไรแบบนั้นนะครับ ว่าเขาจะพัฒนามาเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับสำหรับ matt demon ในภาพยนตร์เรื่อง Thor Love and Thunder แต่ไอไปถ่ายทำเนี่ย ไปถ่ายทำจริง ๆ แน่นอนครับ นอกจากเรื่องของข่าว matt demon ไปออสเตรเลียเพื่อไปถ่าย Thor Love and Thunder เนี่ยอีกหนึ่งกรณีที่ฮือฮามากๆนะครับสำหรับแฟนๆ Marvel Cinematic Universe เนี่ยก็คือการได้ยินข่าวว่าเอ้ยคริส อีแวนส์บอกว่าแกจะกลับมารับบทกัปตันอเมริกา ฮือฮาก็เพราะว่าเราก็รู้ครับว่ากัปตันอเมริกาเนี่ยแก่งำเหงือกไปแล้วใน Avengers Endgame แล้วก็พูดง่ายๆเขาปิดฉากตัวเองในหนังเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ การกลับมาครั้งนี้เนี่ยก็เลยทำให้เกิดทฤษฎีต่างๆมากมายครับ แล้วทฤษฎีที่แฟน Marvel พูดถึงมากที่สุดก็คือ แบบนี้เขาน่าจะให้กัปตันอเมริกามาเจอกับ Kang the Conqueror Kang the Conqueror คือตัวละครวายร้ายตัวใหม่ที่แฟนๆ Marvel เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นธานอสตัวใหม่ของจักรวาล Marvel นะครับ มีหมายกำหนดการจะเปิดตัวใน Ant-Man ภาคที่ สาม ครับ แล้วถ้าฤทธิ์เดชมันเยอะมากนักเนี่ยเขาตีกันไปไกลอย่างนี้เลยครับ ถ้า Kang the Conqueror ฤทธิ์เดชมากมาย เปิดตัวใน Ant-Man ภาค สาม มันน่าจะนำมาซึ่งการกลับมารวมตัวกันของ The Avengers ให้กลายเป็น Avengers ภาคที่ ห้า เพราะว่า Kevin Feige เพิ่งจะพูดไปสัปดาห์ที่แล้วว่า Avengers เห็นไหมฮะ แกชู ห้า นิ้วเลยไหมฮะ <laughs> แกเคยพูดว่า Avengers เนี่ยยังไม่ได้ปิดนะ คือตอนเนี้ยมันเหลือกี่คนวะ Avengers สถานะ Avengers ปัจจุบันนะครับ ทอไปแล้ว bye bye ขึ้นยานอวกาศไปกับพวก Guardians of the Galaxy Black Widow ตาย Iron Man ตาย Iron Man ตาย spoil Iron Man ตาย กัปตันอเมริกาแก่ มีใครอีกอะเหลือ Incredible Hulk บ้าบ้าบอบอเป็น Professor Hulk อยู่ใส่แว่นตาด้วยประหลาด มีใครไอไอมีปีก Falcon Falcon กับ Winter Soldier พูดแบบไม่ไม่ไม่เกรงใจกันนะครับ ดาราไม่ค่อยดัง <laughs> พี่ฮอคอายดังแล้วมีซีรีส์เดี่ยวด้วยตอนนี้ เอ้ยแวนด้าแมสซิมอฟยังอยู่ใช่ไหมอยู่ไปไม่ได้หรอกนี่สำคัญสำคัญสำคัญด็อกเตอร์ด็อกเตอร์สเตรนจ์ไม่ใช่อเวนเจอร์มั้งแวนด้าใช่แวนด้าใช่เหลืออยู่น้อยฮะฉะนั้นก็ต้องต้องใช้เวลาครับในการรวมกันกลับมาแล้วถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ต้องเรียกเฮียกลับมาแล้วฮะนะฮะเพื่อที่จะรวมจิตใจแล้วส่งต่อนะฮะและนี่คือความหวังครับความหวังของแฟนๆก็คือหวังว่า Marvel จะหาทางออกไม่ได้เข้าใจไหมฮะหวังว่า Marvel จะหาทางออกให้กับเรื่องราวต่อไปไม่ได้ถ้าอยากจะต้องโยงกลับมาใช้ Avengers คือหาทางหนีทีไล่เอาไว้นะครับถ้าไอ้ Shang-Chi ก็กระแสไม่ดี Eternals ก็เปิดเมื่อไหร่เปิดมาไม่รู้จะ work หรือเปล่าถ้ากลับมาต้องวนกลับมาใช้ Avengers อีกรอบนึงเนี่ยแหมมันเหลือแต่ falcon กับไอ้ Winter Soldier ไม่น่าเอาอยู่เว้ย Black Panther ก็ไม่อยู่แล้ว ใช่ไหม Black Panther ก็เสียไปแล้วกูกัปตันมาเวลแฟนมาเวลก็ไม่ชอบ <laughs> กัปตันมาเวลชัดเจนฮะแฟนมาเวลไม่ชอบบรีลาสันนั่นที่พูดได้เลยยีเป็นตัวของตัวเองเกินไปเนี่ยมันมันมันไร้ที่พึ่งฉะนั้นถ้าจะมีส่วนร่วมจิตใจเนี่ยเอ่อทำให้ไอรอนแมนฟื้นขึ้นมาไม่ make sense มันประหลาดเกินไปครับงั้นก็ก็เอาสตีฟโรเจอร์กลับมาดีกว่าก็จะดูน่าสนใจครับมาแบบแก่ๆไม่ไม่น่าดีฮะเพราะว่าอันที่ทำมาแก่ใน Endgame อันนั้นแก่ไปฮะ คุณเอาให้เอาคลินต์อีสต์วูดมาเล่นแล้วฮะมันแก่เท่าคลินต์อีสต์วูดเลยนะครับก็ทำแก่ดีเหมือนกันนะผมเห็นแอนโทนีแม็กคีแล้วผมสงสารมากเลย เวลามาสื่อต่างประเทศมันพูดว่าน่าจะเป็นแกนนำคนใหม่ให้กับอเวนเจอร์มันรัศมีแม่งไม่ได้เลยฮะเรื่องนี้ต้องรอดูกันยาวๆครับในอนาคตว่าอนาคตของจักรวาลมาเวลจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ พูดถึงแอนโทนีแม็กคีเมื่อกี้เนี่ยมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับคือตัวแกเองตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีซีรีส์เนาะ Falcon and Winter Soldier มีสื่อต่างประเทศครับที่แคนาดาให้สัมภาษณ์สัมภาษณ์แกแกโม้ประมาณว่าเขาเขาถามว่าเฟสสี่มันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเฟสสี่ของ Marvel Cinematic Universe เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยอะไรเลยนะแอนโทนีพอจะเล่าได้ไหมในฐานะเป็นหนึ่งในนักแสดงจาก Marvel Cinematic Universe ตัวแกบอกว่าเฟสที่สี่เนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างจากสิบปีที่ผ่านมาอย่างมากเลยมันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยตัวละครที่น่าสนใจแล้วพวกเขาจะพาสิ่งแปลกใหม่มาให้กับจักรวาล Marvel ผมตื่นเต้นอยากจะเห็น reaction ของแฟนๆที่มีต่อตัวละครใหม่ๆเหล่านี้เต็มแก่แล้วครับนี่แหละครับแกรู้ฮะแกรู้แกรู้เรื่องแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างน้อยก็โครงหลักๆแล้วครับแสดงว่าไอ้แกรู้เนี่ยไม่สำคัญแต่การที่แกรู้ได้เนี่ยแสดงว่าโครงทุกอย่างในเฟสสี่ถูกเอาวางเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้ว Marvel ประกาศตั้งแต่ประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับช่วงที่หนังเลื่อนเยอะๆว่าโครงสร้างของเฟสสี่แข็งแรงเรียบร้อยหมดแล้วเราจะไม่มีการเลื่อนอะไรอีกแล้วเลื่อนที่ว่าคือสลับไปสลับมานะครับไม่ได้ต้องฉายตามกำหนดที่เราว่าไว้นั่นก็คือ Black Widow Eternal Shang-Chi Thor Love and Thunder น่าจะแบบนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ Doctor Strange อะไรทำนองเนี่ย คือโครงมันถูกวางไว้หมดแล้วครับ อย่างชัดเจน เท่ากับว่าตอนนี้ฝั่งที่เป็นคนคิดเรื่องเนี่ยอาจจะกำลังกำลังคิดเฟสห้าอยู่ก็ได้นะฮะโอ้มาเวลนี่น่านับถือมากครับ คิดกันไปไกลๆแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นรอดูครับว่าอนาคตของ Marvel Cinematic Universe จะออกมาเป็นอย่างไรครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะเรียกว่ามันเป็นข่าวที่เย่แสดงความยินดีกับแฟนๆ Marvel หรือมันเป็นภาพสะท้อนที่น่าตกใจสำหรับวงการภาพยนตร์ดีนะครับ เมื่อ Hollywood Reporter เนี่ยรายงานสรุปรายได้รวมของตารางทำเงินหนังทำเงินในอเมริกาในปีที่แล้วครับ สองพันยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ตลาดในเมืองจีนทำเงินในการฉายหนังรวมแล้วได้มากกว่าที่อเมริกานะครับ แล้วสิ่งที่น่าตกใจก็คือรายได้หนังทุกเรื่องในอเมริกาในปีที่แล้วรวมกันไม่ได้ Avengers Endgame เรื่องเดียวเลยครับ คือ Avengers Endgame ทำเงินมหาศาลนะครับ อยู่ที่ตัวเลขประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับ ในขณะที่หนังตลอดทั้งปีเนี่ยทำเงินรวมกันอยู่ที่ สองจุดสาม พันนะครับ น้อยกว่าหนังเรื่องเดียวอย่าง Avengers Endgame อันเนี้ยสะท้อนชัดเจนครับว่าคือหนังมันไม่ได้ฉายเยอะฮะที่อเมริกา อเมริกาหนักมาตลอดทั้งปีนะครับ บ้านเราเนี่ยยังมีหนักช่วง สาม เดือน มีนาเมษาพฤษภา ติ่งๆมิถุนาแล้วก็เริ่มดีขึ้น จนยาวมาถึงธันวาคม แล้วธันวาคมก็เริ่มกระฉูดอีกรอบหนึ่งในขณะที่อเมริกาเนี่ยตั้งแต่ช่วงก่อนที่เราจะมีปัญหา จนถึงวันเนี้ยเขาอยู่ในสภาวะประมาณนี้มาโดยตลอดนะครับผมไม่แน่ใจเลยทำมาหากินกันยังไงฉะนั้นตัวเลขที่ว่าอยู่นี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจครับหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นภายในเร็ววันนี้นะครับตอนนี้โรงภาพยนตร์ยังเปิดให้บริการอยู่นะ